สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาสีมาที่หลักหน่วยล่างเนาะนะครับเพราะว่าเฮาจับหลักสิบให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับในหลักสิบก็สิได้หลายตัวแน่นะครับเนาะก็จะได้ไปทั้งหมดถึงหกตัวเลยนะครับสำหรับหลักสิบเนาะนะครับ นะครับนี่ก็คือหลักสิบนะครับเนาะชนสองสูตร นะครับได้ไปที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองนะครับเนาะอันนี้คือหลักสิบล่างนะครับ ต่อไปนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมานี่เราใส่เลขสามสูตรนะครับ นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นะครับเราใช้เลขสามสูตรนะครับก็คือเป็น อ่าสามสูตรนี่นะครับมันได้เลขมาหาตัวเนาะนะครับห้าหกเจ็ดแปดศูนย์นะครับห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ห้าตัวนะครับก็คือชนสามสูตรตัวนี้เป็นสูตรห้าตัวนะครับเป็นสูตรสี่ตัวนะครับเป็นหลักหน่วยล่างสูตรสี่ตัว นะครับในตัวนี้เนาะสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มันก็เลยชนเจ็ดนะครับเนาะชนเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสามสูตรนี้ครับสามสูตรนี้นะครับสูตรนี้แปดโต นะครับสูตรนี้กับแปดโตนะครับแต่ว่าสูตรนี้มีเจ็ดโตนะครับ แปดแปดแล้วก็เจ็ดนะครับเนาะนะครับทั้งหมดสามสูตรเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับมันสิได้เป็นตัวใดในงวดนี้นะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับ นะครับผมอาอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆจักหน่อยนะครับเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม การจะกระเสียนั่นนะครับเสียงกระเสียบอกสดใสปานใดนะครับเนาะมันจะเป็นแนวไหนบ่รู้นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยสูตรที่หนึ่ง สอง สามเลยนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับสูตร ที่หนึ่งนี่ก็สี่สิบงวดนะครับสี่สิบงวด นี่ครับเดินแบบนี้นะครับมันจะมาหลักหน่วยแบบนี้สี่สิบงวด นะครับ นะครับเนาะ สี่สิบงวดนะครับใน เลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับนี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าหลักหน่วยล่างทั้งสามสูตรเลยนะครับเข้าเลขเจ็ดทั้งสามสูตรนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเลขห้าตัวก็จะมีเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เข้าไปที่เลขเจ็ดในหลักหน่วยนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานี่ก็จะได้ไปตัวนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ เป็นเลขแปดโตนะครับเนาะเลขเจ็ดตัวนี้ก็จะมาที่หลักหน่วยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเราประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้เนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับได้ตัวเก่ากันนะครับได้ตัวเก่ากันนะครับในการประมวลผลของเรานะครับเราก็ใส่หลักพันนะครับ ใส่หลักพันนะครับหลักพันคือเลขแปดนะเลขแปดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขหลักสิบหลักร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสองนะครับ เลขสองเนาะนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามสองเทียบเป็นหกนะครับในหกนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งก็เลขเก้าสองเทียบเป็นแปดนะครับเลขแปด นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามเลขแปดอีกนะครับเลขแปดเนาะ นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็เลขแปดนะครับเลขแปดนะครับ เลขแปดบวกห้าคงที่นะครับบวกกันไปเลยนะครับแปดบวกสองเป็นศูนย์บวกหกได้หกนะครับหกบวกแปดก็เป็นสี่ สี่บวกแปด สี่บวกแปดก็จะเป็นสองนะครับสองบวกแปดก็จะเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าก็จะได้ห้านะครับ นะครับเราก็ได้ตัวเก้ากันนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเนาะสำหรับในวันนี้ในสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งได้ตัวเดิมนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้ไปที่ตัวเดิมห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามเนาะนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะต่อไป สูตรที่สองนะครับ ในสูตรที่สองนี่ก็เดินมาท่อกันสี่สิบงวดเท่ากันนะครับ นะครับผมในสูตรที่สองนี่ก็เดินดีมากนะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับ สูตรที่สองเนี่ยบรุษนะครับเดินยาวนะครับ สี่สิบงวดนะครับก็เดินนะครับ แบบนี้นะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับก็เดินมาแบบนี้แปดตัวคือกันนะครับเนาะ แปดตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เดินยาวนะครับ นะครับเดินยาวไปเลยนะครับเนาะนะครับ ยาวมาในวันล่าสุดนี่ก็มาที่เลขเจ็ดมาที่เลขเจ็ดนะ นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราประมวลผลมาแล้วอะไรตัวนี้ครับสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับการประมวลผลนะครับเราก็ได้ใส่หลักสิบบนสามครั้งสิบบนก็คือเลขหกสามเทียหกสามสิบแปดได้แปดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์เลขศูนย์เนาะ นะครับ แล้วก็สิบครั้งที่สองสองครั้งสิบครั้งที่สองก็เลขศูนย์สองเทียก็ได้ศูนย์ นะครับได้ศูนย์เนาะ นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขสี่นะครับ เลขสี่บวกสี่คงที่นะครับ ตัวนี้นะครับบวกกันไปเลยเจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสามได้สามถ้าได้สามก็จะเหมือนตัวนี้สามสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ในสูตรที่สองเนาะนะครับสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับเนาะสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับมาไปเบิ่งสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนี่ก็สิเป็นสูตรเจ็ดโตนะครับเป็นสูตรเจ็ดตัว ในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับก็คือสูตรนี้เนาะ นี่คือสูตรที่สามนะครับ นี่นะครับการประมวลผลนะครับใส่ตัวนี้นะครับ แสนหมื่นสองครั้งแล้วก็ร้อยสิบหน่วยบนบวกสามคงที่ บานตัวนี้ได้เท่าไหร่เลี้ยงแต้มไปเลยเจ็ดตัวนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ นะครับแบบนี้เจ็ดตัวเนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับเลขหนึ่งก็มาแบบนี้นะครับก็เดินนะครับตัวนี้ก็เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวนะครับเดินยาวนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีสะดุดเดินยาวเลยนะครับยาวไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็จนว่ามาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับ นะครับสูตรนี้ก็เดินยาวนะไม่มีสะดุดเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ได้สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรียงแต้มไปเลยได้เลขเจ็ดมาหลักหน่วยงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับในสูตรที่สามเนาะ นะครับสูตรที่สาม นะครับเอาละนะครับผมอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามาแบบนี้มันจะชนกันเยอะนะครับ สรุปแล้วว่าตัวนี้นะครับเนาะ ชนเยอะเลยนะครับเอาห้อสิบไปที่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งก็จะเป็นเลขห้านะครับมีห้านะครับ มีห้า นะครับมีหก นะครับแล้วก็มีเจ็ด เอาเจ็ดบ่มีนะครับเจ็ดไม่มีนะครับ มีแต่แปดนะ นะครับเจ็ดไม่มีนะครับเนาะตัวนี้ไม่มีเจ็ดนะครับ มีแปดนะครับแปด มีแปดนะครับแล้วก็มีเก้านะครับเก้าเนาะ เก้า เก้าแล้วก็เก้า นะครับศูนย์มีสองสูตรศูนย์ไม่มีหนึ่งก็มีสองนะครับเนาะ นะครับแล้วก็มีสาม นะครับมีสามเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้ก็จะได้เท่าเดิม อ่าเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะงวดที่ผ่านมาก็ได้หา งวดนี้ก็ได้หานะครับได้ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามนะครับในหลักหน่วยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สาม ห้าหกแปดเก้าสามไม่มีเจ็ดนะครับ นะครับเนาะก็จะได้ไปที่ ห้าโตนะครับเนาะ ห้าหกแปดเก้าสามได้ซ้ำงวดที่ผ่านมานะครับ นะครับเนาะสำหรับหลักสิบนะครับเนาะก็จะได้ไปที่หกตัวนะครับ นี่นะครับได้หกตัวนะครับหกตัวเนาะนะครับแล้ววันนี้หลักหน่วยไม่ได้หาถ้าเอามาจับคู่กันไม่ได้สามสิบคู่เด้ นะครับในหลักสิบนะครับได้ไปที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง นะครับเนาะ หลักหน่วยห้าหกแปดเก้าสาม นะครับ นะครับเนาะ นี่นะครับจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเราจับคู่กันได้สามสิบคู่นะครับ นะครับผมมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะมันจะได้สามสิบคู่แต่ว่าเลขในสูตรนี้นะครับเนาะหลักสิบกับหลักหน่วยมันสิคือกันนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้เนาะนะครับคล้ายๆกันแล้ววันที่นี้นะครับเนาะถ้าเอาจับคู่กันแล้วมันก็สิมีคู่เบิ้ลนะครับห้าห้าหกหก นะครับแปดแปดเก้าเก้า ห้าห้าหกหกแปดแปดเก้าเก้าถึงสี่คู่เลยนะครับ จะมีคู่เบิ้ลอยู่ถึงสี่คู่นะครับ นะครับอยู่ทั้งนี้ทั้งหมดสามสิบคู่นะครับถ้าเขาตัดคู่เบิ้ลนะครับมันจะมีคู่เบิ้ลห้าห้าหกหก แปดแปดเก้าเก้า นะครับก็จะตัดคู่เบิ้ลนะครับเนาะถ้าเขาตัดนะครับห้าห้าหกหก แปดแปดแล้วก็เก้าเก้านะครับ จะมีคู่เบิ้ลอยู่สี่คู่ ถ้าสี่คู่นะครับ มันสามสิบคู่มันก็จะเหลือยี่สิบหกนะครับ นะครับเนาะถ้ามันได้เป็นแบบนี้นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยตัวนี้นะครับหลักหน่วยตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานั้น นะครับก็คือหลักหน่วยตัวนี้นะครับนี่ครับสี่ตัวนี่ครับสี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ด ครับชนเจ็ดชนห้าหกเจ็ดสามตัวเดี๋ยวนะครับสูตรนี้เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสูตรนี้นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะมันจะเป็นเลขสองสูตรนะครับเป็นเลขสองสูตรนะครับสองสูตรเอามาเอาจับเอาเบิดทั้งสี่ตัวเลยนะครับสูตรหนึ่งมีสามตัวสูตรหนึ่งมีสองตัวนะครับแต่ตัวไหนมันชนเฮาก็สิเอาตัวเดียวนะครับเนาะก็คือแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะ นี่นะครับมันจะมีเลขสามตัวนะครับแล้วตัวนี้สองตัวนะครับจังหวะนี้เขาก็จะจับเอาสามตัวนะหกเจ็ดแปดนะหกเจ็ดแปดเจ็ดก็มานะครับเพราะว่า หกกับเจ็ดมันชนนะครับนะ มันชนมันก็มานะครับแต่ว่าบางที่มันชนแล้วมันไม่มากกับมีนะครับเนาะเขาก็เลยเสียเอานะครับทั้งหมดนี้เลยตัวใดมันซ้ำเขาตัวเดียวก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับตัวนี้เนาะได้สี่ตัวนะครับงวดนี้คือกันนะครับงวดนี้ก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ งวดต่อมาก็จะได้ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับงวดต่อมาก็จะได้เก้า แปดตัวนี้มันชนกันสองตัวคือเก้ากับศูนย์ก็จะได้แปดเก้าศูนย์เก้าก็มาแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเข้าก็จะได้ชนกันสองตัวนะครับชนกันหนึ่งตัวก็คือหนึ่งเข้าก็จะได้สองเก้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวเอาเอาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เอาทั้งหมดนะครับเอาทั้งหมดห้าหกเจ็ดแปดหกมานะครับเนาะตัวนี้ก็คือกันนะครับเนาะตัวนี้ชนนะครับหกกับเจ็ดนะครับเข้าก็จะเอาสามตัวหกเจ็ดแปดแปดมานะครับเนี่ยชนแล้วไม่มาก็มาตัวที่ไม่ชนหกเจ็ดแปดเนี่ยครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยกันเนี่ยครับเนาะ นะครับมันชนกัน งวดนี้บ่ชนก็ได้ห้าตัวนะครับสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเนาะครับการเลขเก้าตัวนี้ก็มาเอาเลขสี่ก็มาในหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่ตัวนี้นะครับนี่งวดล่าสุดได้ไปที่ตัวนี้นะครับมันชนกันที่เลขห้านะครับเนาะเข้าก็จับเอาสี่ห้าหกเจ็ดนะเลขห้าชนเอาตัวเดียวนะครับห้าสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดก็คือตัวนี้นะนะครับเนาะสี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็ออกไปที่สาม เจ็ดนะครับ สามเจ็ดในเลขเจ็ดก็มานะครับตัวนี้มานะครับในหลักหน่วย นี่นะครับเนาะต้องจับเอาแบบนี้นะครับ จับเอาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นที่เลขเจ็ดมานะครับ เลขเจ็ดมา สำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราจะเบิ่งงวดนี้นะครับจะได้เป็นแบบไหนเนาะนะครับในงวดนี้ก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับในงวดนี้ครับ เขาจะใช้หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดตัวนี้นะครับ ร้อยหนึ่งสิบหนึ่งกับสองสามนะสองสาม หน่วยสองกับเลขสี่สองเทียบเป็นแปดเลขแปด สิบครั้งที่สี่กับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นะครับบ้านที่นี่เท่ากับบวกกันเลยนะครับแปดบวกสองก็เป็นศูนย์บวกสามได้สามสามบวกแปดเป็นหนึ่งได้หนึ่งนะครับตัวนี้นับเรียงแต้มนะหนึ่งสองสามไปเลยนะครับ ตัวนี้นับเรียงแต้มนะครับเป็นที่หนึ่งนะครับสองแล้วก็สาม เรียงแต้มไปเลยนะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบบนนะหลักสิบบนก็คือเลขหกนะครับเลขหก แล้วก็ หลักร้อยครั้งที่สี่ สามครั้งอ่าสี่สามก็สิบสองก็ได้สองนะครับ หลักสิบครั้งที่สี่ก็เลขศูนย์สามเทียบกันนะครับ สามนะครับสามศูนย์สามก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับก็บวกกับเลขหกบวกเจ็ดเป็นหกบวกสองเป็นแปด บวกหนึ่งก็จะเป็นเก้านะครับเก้าศูนย์สองตัวนี้ก็เลี่ยงแต้มเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เก้า แล้วก็ศูนย์ ในงวดนี้ก็ไม่ชนนะบ่ชนนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเข้าให้จับเอาทั้งหมดห้าตัวเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ นะครับในหลักหน่วยนะครับสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งสามตัวสูตรหนึ่งสองตัวได้เลขห้าตัวนะครับงวดนี้เนาะได้ไปที่ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์นะครับงวดนี้นะครับได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม เก้าแล้วก็ศูนย์ห้าตัว นะครับห้าตัวนะครับเนาะ แล้ววางที่นี่นะครับเนาะ ในเลขตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะหลักหน่วยโดยตรงนะครับ ตัวนี้มันจะเข้าหลักหน่วยนะครับเนาะ แล้วมันจะมีชนอยู่สองตัวนะครับชนสองตัว ก็คือเก้ากับสามนะครับชนเก้า และสาม ในงวดที่ผ่านมานั้นชนสามตัว ในงวดที่ผ่านมาชนสามตัวในสามตัวนี้ครับ ในสามตัวนี้มันก็จะมีตัวที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่ครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันชนนะครับมันชนตำแหน่งที่ นะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นมันไปที่หลักหน่วยสูตรที่หนึ่ง หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยสูตรที่หนึ่ง เลขเจ็ดนะครับ เขานับขึ้นนะสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ นะครับในงวดนี้ก็จะเป็น ศูนย์เก้าหนึ่งสองสาม นะมาตำแหน่งนี้นะครับในงวดที่ผ่านมามาตำแหน่งนี้ นะครับมาตำแหน่งนี้ก็จะเป็นเลขสามนะครับเป็นเลขสามเลขสามนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับคือเลขสามนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ชนตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นตัวสุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายคือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับปกติเราต้องเรียงศูนย์เก้า หนึ่งสองสามนะครับก็จะชนสามนะครับ นะครับเลขสามนะครับในงวดนี้ก็จะเด่นไปที่เลขสามและเลขเก้า สองตัว นะครับแต่ตำแหน่งที่มันเคยมานะครับก็จะเป็นตำแหน่งเลขสามตัวนี้นะครับในเลขสามเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหลักหน่วยก็จะเด่นไปที่สองตัวนะครับก็คือเก้าและสามในหลักหน่วย นะครับเก้าและสามก็จะเป็นแถบนี้นะครับ นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิบสองคู่นะครับสิบสองคู่อันนี้ก็ หกนะครับอันนี้ก็หก ก็จะเป็นสิบสองเอาบเบิงจอยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบสองคู่นะครับแถบนี้ก็หก แถบนี้ก็หกนะครับก็คือแถบเก้าและสามเนี่ยครับในหลักหน่วยเก้าและสามนะครับ หลักหน่วยเก้าและสาม ก็จะเป็นห้าเก้าห้าสามหกเก้าหกสามเจ็ดเก้าเจ็ดสามแปดเก้าแปดสามเก้าเก้าเก้าสามสองเก้าสองสามเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหลักสิบนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งหลักสิบแล้วก็ดูเลขเด็ดด้วยในคลิปต่อไปนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้จับหลักหน่วยให้เพื่อนๆไปที่ เก้าและสามนะครับตัวที่เด่นเก้าและสามในหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาเราก็จับนะครับในหลักหน่วย ก็ได้สามตัวนะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนี้ขยี้ล่านเพื่อนไปเลยนะครับสำหรับเลขคนฝันแม่นนะครับก็ตามให้เพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะสีแดงว่าเป็นตัวใดสี่งวดแล้วนะครับคนฝันแม่นสี่งวดติดเลยนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับคนฝันแม่นนะครับสี่งวดติด นะครับน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับงวดที่สี่เขาเขียนเลยพร้อมนะครับงวดที่สี่นะครับเนาะมาเสยเลยนะครับก็คือสองหกนะครับหกสองก็มาหกสองเลยนะครับเนาะ นะครับนี่นะครับหกสองเนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแมทเสี่ยวที่เช่นจำนีเนาะ นะครับผมกสิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอานะครับในสำหรับในวันนี้ก็จะโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันบัสุขุทุกคนคือเก่านะครับนี่ชุดเต็มของเราจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเลข คู่ชุดล่างนะครับเอาเข้าได้เด่นไปแล้วสองตัวในหลักหน่วยก็คือเก้าและสามเหลือหลักสิบนะครับเดี๋ยวมาจับหลักสิบเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับผมโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันนะครับเอาเลขของเฮาเข้าหลายสูตรแต่ว่าเฮาจับผิดพลาดนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนี้ก็คือมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเฮาบ่ได้ให้เพื่อนๆอ่าเบิ่งก็คือเป็นเลขมาครบสองตัวบนเนาะ เออในในลงไหนเนาะนี่นะครับมาครบสองตัวบนได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะหกเจ็ดสองสามสี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้นะครับหก สอง มาบนนะครับแล้วก็เจ็ดสามนี่ก็มาล่างนะครับสามเจ็ดนะครับหกสองมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับในชุดนี้มาครบสองตัวบนนะครับเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างหกหกสองสามเจ็ดนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเขาเล่งไปที่เลขสี่บ่มาซ้ำนะครับมาทั้งหมดสี่ตัวนี้มาหมดแต่ แต่ตัวนี้บ่มานะครับ สี่ตัวข้างหน้านี้มาหมดเลยนะครับอันนี้ก็มาล่างอันนี้ก็มาบนเอานะครับเนาะเอาในงวดต่อไปจังว่ากันต่อนะครับนะครับสำหรับในวันนี้เลขล่างของเราออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็อันนี้ก็เป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับจับคู่ออกมาแล้วนะครับได้ไปที่สามสิบคู่เด่นไปที่สองตัวในเลขล่างนะครับก็คือเก้าและสามนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งหลักสิบเอาสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ